ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ ตรงนั้นเขาเรียกอะไร
ซอยมังกรซอยมังกร
ซอยมังกรพี่
วัด
อ๋อเยาวราช
ครับผม
ข้างวัดมังกร
เหรอ
ครับผม
น่าครับผม
เยาวราช
นี่ผมเคยได้ยินเรื่องคุณสุวรรณฉัตรพรหมชาติ
เฮ้ยพี่
แท็กซี่ในตำนานใช่ไหม
ครับผม ครับผมครับผม
เขามีฉายาอะไรนะอาจารย์เขามีฉายานะ
อะไรนะฉายาอะไรอาจารย์
อุ้มบุญแท็กซี่อุ้มบุญ
แท็กซี่อุ้มบุญใช่ไหมใช่ไหมพี่
ครับผมครับผมครับผม
ไอ้ยา
คือเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมา
อืม
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
โอ้โหนานจริง
มีแท็กซี่คนหนึ่ง
ครับ
เขาก็ขับแท็กซี่ปกตินี่แหละแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะช่วยผู้คน
อืม อืม
เขาก็เลยอะไรฟรีบ้างพูดมา
ก็มี พระสงฆ์สามเณรแม่ชีพบเจอระหว่างทาง
ถ้าขับไปเจอระหว่างทางเจอพระกำลังเดินอยู่
ครับเรียกไม่เรียก นิมนต์นั่งฟรีหมดครับ
โอ
นั่งฟรีไม่ว่าท่านจะไปไหน
คือท่านไม่ไปเราก็จะให้นั่ง
้
ใน
ฟรี
เฮ้ย
กรุงเทพกับรอบๆ
ต้องไปด้วย
ต้องแล้วแต่ท่านจะไปสิ
ปริมณฑลนี่ฟรีหมดเลยครับครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ปริมณฑลกับกรุงเทพนะ
ส่วน ครับส่วนผู้พิการอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงนั่งรถเข็นและพิการตลอดชีวิตอุ้มให้ฟรีให้บริการฟรีทั้งไปและกลับถ้าไปส่งโรงพยาบาลนี่รับเข้าโรงพยาบาลตื่นตี
ครับ
3ตี 4ทยอยเอาผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลไปก่อน3คน4คนบางวัน6คน ใครรักษาเสร็จก่อนก็ไปรับกลับก่อนครับ
ฮะ
ไม่เอาตังค์
บาง ไม่เอาตังค์ครับช่วยเหลือฟรีหมดครับจะรวยหรือจนฟรีหมดครับ
โอ
โอ้โห
ครับ
้
เฮ้ยไม่ว่ารวยไม่ว่าจนคือ
เฮ้ย
ฟรีหมดครับฟรีหมด
ฟรีหมด
คุณทำมากี่ปีแล้วครับ
21 ปีทำตั้งแต่อายุ18ตอนนี้อายุ39ครับ
ตอนอายุ18อะไรดลใจให้
ครับ
เออ
คุณคิดทำครับ
เออคิดได้ไงอะพี่
เออ
ก็พระสงฆ์สามเณรแม่ชีนี่สมัยเป็นเณรซึ่งบวชเรียนตั้งแต่ป .3
เออ
อ๋อโทษ
เทอมแรก
นี่เขามีรูปตรงนี้
รูปเณรครับรูปเณร
ตอนนี้เป็นเนน
ตอนคุณบวชเป็นเณรมันยังไงครับ
ครับก็มีคุณลุงท่านหนึ่งผมไปตามหาพ่อสอบนักธรรมตรีเสร็จก็อยากเห็นหน้าพ่อสักครั้งหนึ่ง
อ่ะ
ไฟแดงไฟแดง
เราเป็น เด็กกำพร้า
ครับ
คุณลุงท่านนี้เห็นเณรมาก็เณรไปไหนอะไปตามหาพ่อรู้ยังอยู่ไหนอยู่หาดใหญ่
อืม
รู้ยังอยู่แถวไหนไม่รู้ว่าไปหาวัดอยู่ก่อนแล้วค่อยหาอีกที
อืม
ผมหาอยู่6 ปีนะกว่าจะเจอพ่อ
โอ้โห
แต่คุณลุงท่านนี้สร้างความประทับใจให้ผมมาก
อืม
คือ
นอกจากไม่เก็บค่ารถและถวายปัจจัยด้วย100 บาท
อ่า
เวลาผมเข้าโบสถ์เข้าวิหารเนี่ยผมภาวนาให้แกสุขภาพแข็งแรงตลอดเลยจนผมสึกอะทุกวันนี้ผมก็ไม่ลืมแกส่วนผู้
เออ
อืม
พิการอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยผมเคยถูกหลอกไปออกเรือตอนอายุ15สึกออกมาแล้วซึ่งใช้แรงงานฟรีแล้วก็มีทำร้ายร่างกายแล้ววันแรกผมโดนเรือหนีบผมไปนั่งหย่อนขาเพลินๆอยู่เซ่อๆไม่ค่อยรู้เรื่องหนีบช่วงหัวเข่าด้านบนเนี่ยลงมาถึงข้างล่างนี่เห็นเอ็นเห็นกระดูกเลยครับซึ่งเลือดอาบเลยพอเข้าฝั่งมาได้ก็ไปได้รับความเมตตาจากสองแถวหนีฮะเขาก็ให้นั่งฟรีด้วย
เรื่องนี้
เออ
ไปนอนอยู่ตรงสถานีรถไฟชุมพรเนี่ยมารู้สึกตัวอีกทีจริงๆแล้วมีคนผ่านไปผ่านมาทั้งวันไม่มีใครสนใจเลยนะครับ
ครับ
แต่มีแรงงาน 6-7 คนเนี่ยเข้ามาเขย่าตัวผมไอ้น้องน้องเป็นอะไรทำไมมันนอนแมงวันตอมหึงหัวเข่าอย่างเงี้ยไปทำอะไรมา
อืม
อืม
เล่าให้เขาฟังเขาไปซื้อข้าวให้กินซื้อน้ำซื้อตั๋วรถไฟแล้วก็ให้เงินอีกรวบรวมเงินให้อีกเกือบ300 บาทครับ
อืม
อืม
นี่ไง
โอ้โห
ผมก็เลยเป็นผู้รับมาก่อนผมก็เลยสามารถที่
แรงดลใจนะ นี่ไง
รู้สึกได้นะรู้สึก
ครับครับ
นี่ไง
ได้มันสะท้านใจนะ
ครับ ว่ามันสำคัญมากเหมือน
ต้องมีสาเหตุ
เออ
ผู้ป่วยหลายๆรายไม่มีโอกาสได้ไปหาหมอเลยนะครับจนเป็นแผลกดทับเละจนเป็นอะไร
ใช่ ใช่
จนเน่าอ่ะเขาก็ไม่รู้ตัวอ่ะ
เน่าครับ พอมาทราบข่าวว่ามีแท็กซี่ฟรีเนี่ยผมไปอุ้มเขาเนี่ยผู้ป่วยบางคนน้ำตาไหลนะ
อืม แล้ว
ครับ
ในกรณีสมมติมีเหตุฉุกเฉินเลยว่ารีบมารับด่วนเลยอาการแย่แต่เราติดอีกรายหนึ่งอะทำยังไงครับ
ก็ถามอาการดูว่ารอได้ไหมถ้ารอไม่ได้ก็จะบอกเบอร์ฉุกเฉิน
อ๋
ให้เบอร์ฉุกเฉินไป
ไปครับ
อ
ไม่คุณรู้สึกไหมว่าเราภาพพจน์ของผมเนี่ยบางทีผมมีความรู้สึกว่า
ครับ
เนี่ยอ้างทำมาหากินขับก็ผิดกฎจราจรไม่เคย
เออผมไปเจอแท็กซี่
ปาด
คิดไม่รู้
อ่ะ
หน้าอะไรเงี้ย
ผมไม่อยากจะพูดนะ
ครับ
บางคนก็ แท็กซี่ปล้นผู้โดยสารหรือผู้โดยสารปล้นแท็กซี่อะไรเงี้ย
อืม
หรือมองใจสายตาลวนลามอะไรเงี้ย
ครับ
อะไรเงี้ยแต่เราก็ค้นพบว่ามันก็ยังมีคนดีอยู่
ครับ
ใช่
ในสังคมแบบเนี้ย
เออ
คือ โลกมันมีหลายด้านเสมอ
ถูกต้องเรื่องเงินส่วนใหญ่ที่เลี้ยงชีพได้มาจากไหนครับ
ครับ ทุกวันนี้ได้มาจากผู้ใจบุญสนับสนุนที่เขาติดตามในเฟซผมนะฮะ
อ๋อ
ครับติดตามใน Facebook ครับ
กำลังมองว่า ไอ้คนดีที่ทำมาด้วยตัวเองเป็นเวลานานๆหลายๆปีมันพิสูจน์แล้วนะว่ามัน
ครับ
ไม่ได้ทำสร้างภาพจะ
อืม อืม
ครับ
เอาตังค์คนอื่นอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
มันได้รับผลดีบ้างไหม
ทำดีถ้าทำอย่างมีศรัทธาแล้วทำครับทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต้องทำอย่างอดทน
ทำดีแล้วได้ดีมันมีจริงใช่ไหมเดียว ไม่หวังอะไร
ครับ
เออ
ไม่หวังไม่อยากได้อะไรจากคนอื่น
ไม่หวังสิ่งใดๆแล้วก็ยิ่งให้ยิ่งได้ฮะ
ใช่
ไปกินข้าวตรงไหนเขาก็ไม่เก็บตังค์ไปตัดผมตรงไหนเขาก็
เหรอ เหรอ
นั่นแหละ
ไม่เก็บตังค์
เหรอ
นั่นแหละ
ไปเปลี่ยนยางล้อรถ4 เส้นเขาก็ให้ใหม่หมดเลยแล้วไม่เก็บตังค์และรถคันนี้เหลือวิ่งได้อีกปีกว่าพอทราบจาก
อืม
ผู้ที่มีฐานะดีหน่อยคุณต๊อดเนี่ยเขาก็จะให้รถ1 คันรถแวน1คันเป็นโตโยต้าฟ
น้องต๊อดผมนี่แหละ
ฟอร์จูเนอร์
อร์จูเนอร์ในการที่ทำเขียวเหลืองแล้วมาเดี๋ยวแล้วจะย้ายเบาะไฟฟ้าเนี่ยขึ้นรถคันนั้นอีกครับ
อ่า
อื
ใหญ่เลย
ครับ
ม
สบายเลยนั่งสบายเลย
ก็ปรากฏว่าคุณต๊อดเนี่ย
คือเขาเห็นว่าคุณทำจริง
ติดตามผมมาหลายปีแล้วครับคุณต๊อด
เขาดูมาหลายปีแล้วด้วย
ครับผมครับผม
อืม
เขาดูว่าจะทำจริงไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาเขา
ครับครับผมครับผมครับผม
พอจริงเขาก็สนับสนุนช่วยเหลือ
ครับ
เออดีอ่ะพี่ตอนคิดดีอ่ะ
ครับครับ
นั่นสิ
<laughs> สิ่งที่ผมทำวันนี้ถ้าผมต้องล้มป่วยหรือเจ็บป่วยหรือเกิดอะไรขึ้นต้องเสียชีวิตไป อย่างน้อยๆ ผมก็ไม่เสียดายชีวิตถ้าวันหนึ่งถ้าผมแก่เฒ่าขึ้นมาเนี่ย
อืม
อดีตที่ผมยังมีแรงผมได้ทำเต็มที่ผมก็คงจะภูมิใจ
อืม
ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเคยมีคำพูดหรือเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณเดี่ยวรู้สึกท้อแท้บ้างไหม
ตอนแรกๆมีบ้างโกหกให้ไปแล้วไม่เจอพอตอนหลังมานี่ก็ ดีขึ้นแล้วไม่มีมาแกล้งนะครับแต่ก่อนแกล้งให้ไปรอตรงนั้นตรงนี้บ้างไปแล้วไม่
โอ้
เอา
เจอ
คนเราเนอะ
ทำอย่างนี้ยังมันยังจะมาแกล้งอีกเหรอ
เพื่ออะไรวะ
โลกใบนี้มันยังมีคนพวกนี้อยู่
แต่ถ้ามีโดนว่ามั่งอ่ะ ผมก็ไม่ว่าไม่โกรธนะ
ว่าอะไรนะ
ว่าเรื่องอะไรว่า
มัน บางคนก็ว่าสร้างภาพอะไรเงี้ยผมก็ไม่โกรธนะ
อ่านี่ไงนี่ไง
คนเรามันมีสรรเสริญก็ต้องมีนินทา
พี่ไม่ต้องถ้ามันมาพี่โทรหาผมเลยเดี๋ยวผมจะไปด่าให้
<laughs>
อยากให้เวลาที่เราได้นั่งแท็กซี่คันนี้เนี่ยเป็นเวลาที่ดีสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่า
อืม ดีสำหรับผมด้วยนะที่พี่พามาเนี่ย
เราได้มีความรู้สึกว่า
ครับ
ใช่
เฮ้ยผม วิธีคิดเรื่องการทำอะไรให้คนอื่นเนี่ย
อืม
มันเปลี่ยนไปเลยไม่ต้องรอว่าโอ๊ยผมเหลือแล้วผมถึงจะแบ่งให้คนอื่น
ใช่ใช่
ครับ
หรืออะไรเงี้ยยิ่งให้มันก็ยิ่งได้อ้าวขอบคุณพี่เดี่ยวมากครับใกล้ถึงแล้ว
ครับผม
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากแล้วเป็นกำลังใจให้นะ
ครับผมครับผม
เฮ้ยผมติดตามนะพวกผมเนี่ย
ตั้งใจต่อไป
ผมเมมเบอร์ไว้
ติดตามพี่
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ
แล้ว
อาจารย์มีเบอร์
อาจารย์มีเบอร์ตั้งนานแล้วด้วย
มาตั้งแต่อยู่ในทีวีแล้ว
เหรอ
ผมเห็นแล้วผม
ครับขอบพระคุณมากๆ
ถ้าจะใช้แท็กซี่ผมจะเรียกคันนี้
โอ้โหผมว่าเป็นเรื่องดีจริงๆนะอาจารย์
ครับผม
คือตอนแรกอะเราเริ่มต้นวันด้วยแบบ ความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเมืองมัน
ถูกต้อง
วุ่นวายมันมีแต่ความรู้สึกเป็นลบแต่ตอนนี้พอผมฟังคุณพี่เดี่ยวปั๊บเนี่ยผมกลับรู้สึกว่า
นี่เบาไปเยอะแล้ว
เฮ้ย เรื่องแบบนี้นะประเทศอื่นไม่เกิดขึ้นง่ายๆนะ
ครับผม
อืม
ต่างคนต่างอยู่นะแกก็สวัสดิการไปดิแกไม่มีก็ช่วยแกไม่ได้นะ
ใช่ ใช่ ใช่
ถึงแล้ว
แต่ประเทศ คุณนัทอาจารย์คุณไว้ที่ไหน
ใช่หัวหน้ามาเล็บ
หัวหน้าที่ไหน
เอ้ยริมถนนนะ
เดี๋ยว ริมถนนอาจารย์
ริมถนนเนี่ย
ผมนอนริมถนน
โอ้โห
หัวหน้าผม
เฮ้ย ทุเรียน
หัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุเรียน
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นัดไว้
อา
อาจารย์
จารย์
ไอ้ทุเรียน
อุ๊ยนั่น
ไอ้ออกไอ้อะ
เป็นคนเหนือเหรอ
ไม่
ไอ้
ไอ้ทุเรียน
พระโธนึกว่าใคร
และอาจารย์นึกว่าใคร
ก็นึกว่าทุเรียนดิ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเราจะนั่งกินกันตรงนี้
อ่ะ
เป็นร้านข้าวแกงที่ไม่มีโต๊ะ
ข้าวแกงแย่งเก้าอี้
เขาเรียกอะไร
ข้าวแกงแย่งเก้าอี้
อ๋อเหรอ
ไม่มีโต๊ะให้นั่งมีแต่เก้าอี้อร่อย
อร่อยไหมขายดีไหม ดังไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
ที่สุด
ผมลองไปหลายคำแล้ว
แล้วทำไมพี่ทุเรียนต้องแต่งตัวอย่างนี้ครับ
อ้าวก็ แล้วทำไมแต่งตัวกันอย่างนี้อ่ะ
แล้วทำไมคุณแต่งตัวอย่างนี้ก่อน
ก็ลิงบอกผมว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยเรื่องเหตุบ้านการเมืองปัญหาสังคมกัน
ใช่
จะให้ผมแต่งตัวกะเลวราชซากศพเหรอครับผมก็ต้องคุยเอ้ยบ้านเมืองเราเนี่ยเราจะ
ไม่ให้ใส่จะให้ใส่เสื้อยืดคอกลมมาเหรอครับคุณจะพูดอย่างนี้ไหม
เดี๋ยวลักษณะการพูดจาเป็นผู้โต้วาทีใช่ไหม ดูทรงแล้วเนี่ย
ดูซองแล้วซอกคล้องจองแล้วเกิน
แล้วไอ้นี่ดูเป็นอย่างกับพวกผู้บริหาร
อันเนี้ยใส่แบบเนี้ยเสียดายสูตรตกมันอยู่ที่คนใส่
ทำไมอาจารย์ จริงหมดกัน
แล้วเป็นไง
อะไร
ผมบอกว่าล้ำอาจารย์เยอะไหม
ล้ำไปเยอะ
อันนี้ไปเยอะมาก
ล้ำไปเยอะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเรากินร้านนี้ใช่ไหมที่ว่าเป็นเรื่องเวลาอาจารย์เอาอะไร
สั่งเลยสั่งเลยครับ
เฮีย
อร่อยมากอร่อยมาก
สวัสดี
ได้ไหมได้เดี๋ยวมานั่งเฮียสวัสดี
ทีนี้นั่ง
สวัสดีครับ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 
พี่ ดูคุณทานนี่เชิญนั่งเลยครับ
เดี๋ยวสั่งแล้วพี่มาเสิร์ฟใช่ป่ะ
คุณสัญญาครับนั่งครับ
ถ้าคุณไม่นั่งเขาไม่รับ
อะไรนะต้องนั่งก่อนเอาจริงป่ะต้องนั่งก่อนเหรอ
คุณต้องนั่งก่อนครับ ลิงนั่งนี่เลยครับ
นั่งแล้วไงต่อเฮีย
ทานอะไรดีครับ
มีอะไร
แกงกะหรี่หมูกะหรี่เนื้อ
กะหรี่อะไรพี่จะเอากะหรี่อะไร
เอากะหรี่ไหน
เขียวหวานชิ้นกุ้งเชียง
ได้ครับ
ของผมเชียงปูโล
แค่นี้นะครับ
ครับ
ครับ
หวานเชียงไข่
รถเฉียวหลังพี่เขา
เพราะว่าเมนูของเขาไม่เปลี่ยนมาตลอด 50-60 ปี
เมนูเหมือนเดิม
กี่ปีเฮีย
เมนูเดิม
ขายที่นี่มากี่ปี
ถ้าขายตรงนี้ก็ประมาณเกือบ70 ปีแล้วครับ
โอ้โห ทำไมเฮียดูไม่แก่เลยอ่ะ
ตั้งแต่
ทำไมอ่ะ
พี่สาว
อ๋อเหรออ๋อ
ตั้งแต่สมัยพ่อ
โอเค
รุ่นไหน
ลูกชิ้นเชียงของพี่ครับ
อันนี้ลูกชิ้นเชียง
พี่ลิงครับนี่
ครับ
โอ้
แล้วไข่พะโล้ที่เขาบอกโล้เนี่ยไม่มีน้ำมาให้
โอ้โหนี่
เป็นไข่พะโล้แห้ง
เป็นแห้งๆอย่างนี้
เดี๋ยวนี่แล้วปูมาอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหกล้ามปูเลยอ่ะ
โหย
นี่
โอ้โห
เจ๋งมากเลยอ่ะ
ภัตตาคารพี่ยังไม่เจอเลยเนี่ย
นี่เป็นแบบกล้าม
อ้าวแล้วเขาจะกินอะไร
คุณสั่งไหมอันนั้นอ่ะคุณสั่ง
เดี๋ยวแกเรียกมาทำไมเดี๋ยวแกเรียกมาทำไมก่อน
ต้องเอามา
แล้วเนี่ย แล้วเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
ไปเช่าเขามาเนี่ย
ขอบคุณครับ
300เนี่ย
คือต้องเอาพี่ทุเรียนมาช่วยเพราะว่าพี่ทุเรียนเป็นหัวหน้าตอนโต้วาที
ความร้ายของฝ่ายหญิงแยกเป็นประเภทได้อย่างนี้ครับ แม่ผู้หญิงแม่ผู้หยางแม่กระชังก้นรั่วแม่ขนครัวลงล่างแม่ย่างม้าเหาะแม่เลาะขอบรั้วแม่ตูตะกั่วแม่ซุกหัวกับหมอนแล้วก็แม่นอนรายรอบ มีไหมครับฝ่ายชายมาแยกถึงขนาดนี้ความร้ายของฝ่ายหญิงมีมาแต่โบราณครับถึงขนาดจะต้องเกิดนี่ครับ สุนทรภู่แต่งไว้ครับ สุภาษิตสอนหญิง หรือกฤษณาสอนน้องมีไหมครับสุภาษิตสอนชายกฤษดาสอนน้องไม่มีหรอกครับมีแต่กฤษดานครนะครับ
ตอนทุเรียนยังไม่มาตอนลิงมาเป็นพิธีกรกับพี่พี่ถามว่าลิงประวัติเป็นทำโต๊ะวาทีใช่ไหมลิงบอกว่าใช่ในตำแหน่งอะไรลิงบอกหัวหน้าทีม
อ้าว
อันนี้ฟังผิดอันนี้หัวหน้าทีมนะผมเป็นประธานนักเรียน
ประธานนักเรียนแล้วเวลาอยู่ในทีมโต๊ะวาที
เป็นลูกน้อง
เดี๋ยวนะคือตอนนั้นเนี่ยพี่ดูที่ถามลิงเนี่ยคือพี่ดูต้องการหัวหน้าทีมโต๊ะวาที
จะจ้างหัวหน้าทีม
พิธีกรต้องเอาตัวหัวหน้า
ใช่ใช่
เอาตัวลูกน้องทำไมอ่ะ
ไม่ควรมา
ยังทันทุกอย่างแก้ไขได้ บ้านเมืองเราเนี่ยมันต้องมีอะไรมันต้องปรับ
แก้ไข
มันต้องปรับปรุงแก้ไขกัน
ไปแล้วไม่มีคำว่าสาย
ถ้าวันนั้นตอบว่าเราเป็นลูกน้อง ก็เป็นมันนะสิ
เห็นไหมเดี๋ยวนะลิงขายมา70 ปี เมนูไม่เปลี่ยนเลยเหมือนเดิม โอ้โหนี่ยังอยู่
ก็เรียกว่าขายมาตั้งแต่ไอ้ลิงยังเด็กๆอ่ะ
ทำไมไม่คิดจะมาทำโต๊ะฮะอ๋อมันที่มันไม่พอ
นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังปกติเมื่อก่อนเป็นหาบ เป็นหาบ
เมื่อก่อนอยู่ร้านนี้เปล่าแล้วก็ย้ายมา
เป็นหาบเอามาแถวนี้เป็นโรงฝิ่น
อ๋อ
เสร็จแล้วก็หาบมาขายโรงฝิ่น พอหาบเสร็จมาเป็นเก้าอี้ซักผ้าไม้ตัวเล็กๆซ้อนกันมาในหาบแล้วก็เหมือนมีหม้อแก้วหม้อแกงหม้อแล้วก็มาขายให้คนดูดฝิ่น หลังจากนั้นเนี่ยรุ่นก่อนพอหลังจากนั้นมาเขาก็พอมารุ่นนี้แล้วมันนั่งงั้นมันไม่ไหวแล้วลำบาก
มันยองๆนะมันยองๆ
ก็เลยมานั่งเก้าอี้แบบนี้แต่ก็ยังคงคอนเซ็ปต์ไม่มีโต๊ะเพราะมีโต๊ะนั่งกันไม่พอก็ถืออย่างเงี้ยกิน
แล้วถ้าคนมันเต็มเก้าอี้หมดอย่างเงี้ยทำไง
ยืนรอครับเขาเลยเรียกแย่งเก้าอี้ถ้าคุณได้นั่งเฮียถึงจะมาถามว่าเอาอะไร
อ๋อแล้วไม่ได้นั่งไม่
ถาม
อ๋อ
แล้วจะซื้อกลับบ้านไปรอเข้าคิวอีกแถวหนึ่งอย่ามาวุ่นวาย
ถ้าตรงนี้ได้นั่งถึงจะได้มีสิทธิ์
ถูกต้อง
ก็คือถ้ายังยืนอยู่งี้
ไม่สั่ง
ไม่ดัง
ไม่ดัง
เอาอะไรเอาอะไร จะบ้า
ผมถามอาจารย์ คนที่ทำเมนูแบบเนี้ย ที่นัดอันเนี้ยมีเหตุผลนะ
แล้วไม่เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยนเลย ปกติเราการตลาดใช่ไหมอาจารย์เมื่อการตลาดเราบอกต้องเปลี่ยนแปลงต้องไปเรื่อยๆ
จะได้ไม่เบื่อ
ไม่เปลี่ยนทำไมถึงยังมีคนแล้วยังกินแล้วยังมาอย่างนี้อาจารย์เราวิเคราะห์
เพราะมันอร่อย แล้วของดั้งเดิมเนี่ยถ้ากินติดใจเนี่ยผมชอบแกงเขียวหวานมากนะแล้วกินที่เนี่ยถ้าผมมาข้างหน้าผมก็จะสั่งแกงเขียวหวานอีก
ว่ามันอร่อยจริงๆ
ใช่ไหมฮะมันก็เรียกอาหารโปรดของเราอ่ะมันรู้ทางกันอยู่ที่ถึงแกงเขียวหวานต้องขับรถมากินที่นี่
ผมว่าเขาทำอยู่10 กว่าเมนูก็ทำอยู่เท่านี้เลยไม่ต้องไปเพิ่มเป็น50เป็นข้าวแกง100 หม้อไม่ต้อง
ไม่ทัน มัน คือการที่ทำอย่างเงี้ยมันเกิดความชำนาญพอเกิดความชำนาญปุ๊บเนี่ยมันคาดเดาได้ว่าตื่นเท่านี้โมงทำเท่านี้โมงนะถ้าเกิดเปลี่ยนเมนูไปการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดวันรับมือไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ลำบาก
นี่ไงเขาเรียกมีภูมิคุ้มกันมีระบบระวังตัว
มันรู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วผมเชื่อว่า
การตลาดสมัยใหม่เนี่ยเอาความต้องการเป็นที่ตั้ง ไม่ดูกำลังว่าเฮ้ยแค่นี้ดีอยู่ไหมแต่เฮ้ยถ้าเราเพิ่มนะเราจะบางทีไม่ระวังพาไปสู่ความเสียของเดิม ใช่ไหมนี่อาจารย์เขาวิเคราะห์ดีมากเลยนะ
ลุงมาตั้งแต่ครั้งแรกเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
71
71มาจนจำไม่ได้
ชอบตรงนี้
มาบ่อยไหมล่ะ
อ่ะอาจารย์
ไอ้ก่อนที่เรา
มาแล้วลำบากสมมติมาเนี่ยไม่มีโต๊ะ ลำบากอ่ะ
ร้อนก็ร้อนเนี่ย
แต่สมมติว่าเป็นคนอื่นมา
ดูเหงื่อมันดิอาจารย์มองไง
ของอร่อยเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งหนึ่งในโลกซึ่งราคาเท่าไหร่ จะลำบากขนาดไหนอยู่ตรอกซอกซอยไหนขึ้นเครื่องบินไปลงเรือเสร็จแล้วก็ขึ้นรถแล้วเดินไปอีก3 กิโลคนก็ยังไปกิน ผมถามวันนี้ติดแอร์หมดโอ้โหดอกไม้บานเต็มหมด
ใหญ่เพิ่ม
แต่ไม่อร่อยเลยจะไปไหม
ว่ะ
ผมมองไม่เหมือนกับอาจารย์เท่าไหร่
ดีมากมันมาเพื่อร้านอาจารย์
นี่เพื่อน
แต่งตัวก็ไม่เหมือนแล้ว
หัวหน้า
เฮ้ยอย่าขัดนานเดี๋ยวเป็นลม ผมมองว่ามันขายดีเพราะมันลำบาก อร่อยเรื่องรสชาติเนี่ยในระดับหนึ่ง เหมือนกับเครปบางร้านที่ไปรอที 3-4 ชั่วโมงเนี่ย แต่ทำไมคนไปรอเพราะรู้สึกว่าเอาชนะ ฉันรอจนได้รสชาติเนี่ยหลายๆคนไม่ทานหรอก กลางๆแต่ทำไมถึงรู้สึกว่าอยากไปกินอย่างเพราะมันต้องต่อคิวเพราะมันต้องรอนานเพราะมันต้องลำบาก ไอ้ความพยายามความลำบากเนี่ยมันทำให้อาหารอร่อยขึ้น
ผมไม่เห็นด้วยครับ
ผมก็ไม่เห็นด้วย
ผมไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย
ผมเห็นด้วย
ว่าแบบคุณเนี่ยเป็นแบบกระแสเฮ้ยเขาเหอะกินนั้นกัน เวลาคนมาถามแกกินยัง มันตอบไม่ได้เพราะยังไม่ได้ลอง อันนี้คือขายกระแส ก็เลยลองตามกระแสเฮ้ยกินแล้วแบบไม่อร่อย อะไรอย่างงี้ไง
มีโต๊ะกับไม่มีโต๊ะ อันไหนดีกว่าอ่ะปรับเป็นพี่
มีโต๊ะดีกว่า แต่เขาไม่มีที่ไงฟุตบาทเมตรเดียวจะมีโต๊ะ
มีโต๊ะดีกว่าอยู่แล้ว
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์จตุพลแบบชัดเจนไม่เห็นด้วยกับคุณทุเรียนสองผมขยายผลของอาจารย์ด้วยนะคุณสังเกตไหมเรามากินเนี้ยโต๊ะก็ไม่มีนั่งก็เบียดอากาศก็ร้อนแต่พอเรากินของอร่อยปุ๊บเราลืม เฮ้ยความต้องถือความต้องมานั่งความต้องต่อคิวความร้อนเราลืมเลยโอ้โหมีความสุขว่าถ้าลิงเอาอันนี้มาคิดว่าการได้ขับรถไปทำงานเป็นช่างเป็นความอร่อย ลิงจะลืมความรถติดความไอ้นี่นั่งขับนั่งตั้ง2 ทุ่มเพราะเราได้ไปทำงานที่อร่อยมากที่เราชอบมากหรือน้องๆคิดว่าเราได้ไปโรงเรียนได้เจอเพื่อนได้ความรู้เพิ่มขึ้นวันหนึ่งเราจะได้เป็นเด็กฉลาดเห็นมันเป็นความอร่อยจริงๆ เราจะละเลยความลำบากที่จะไปหามันเราจะละเลยว่าต้องมานั่งอย่างเงี้ย
ผลสำเร็จความอร่อยนี่คือผลสำเร็จของ
ถ้าความหวังยังโชติช่วงดังดวงดาวบาดแผลและความปวดร้าวก็เท่านั้น
นี่เป็นไงทุเรียน
แต่ผม
อย่ายอมเร็ว
ผมมองเหมือนกับว่า ปีนขึ้นเขาเอเวอเรสต์เนี่ยลำบากไหม
ลำบาก
แต่ทำไมคนไปกันแล้วกลับมาไปแล้วส่วนหนึ่งต้องยอมรับส่วนหนึ่งคือไปแล้วกลับมารู้สึกว่าเรา special ว่าเราผ่านสิ่งนี้มาแล้ว
นั่นแหละคือความอร่อยของมัน
ฉะนั้นเนี่ย
นั่นคือเป้าหมายไง
ความอร่อยคืออาหาร
เข้าใจเปรียบอุปมาอุปไมย
ถ้าบอกว่าความลำบากในการคิดเอเวอเรสต์คือความอร่อยเนี่ยการที่เราลำบากเนี่ยความอร่อยอยู่ที่ความลำบากสิไม่ได้อยู่ที่อาหารสิไอ้ความอร่อยนะมันต้องมีแต่มันไม่จำเป็นจะต้องเต็ม10อาจจะอยู่ที่7แต่ด้วยความลำบากกว่าจะได้มาเนี่ยมันบวกเข้าไปจาก7มันกลายเป็น8
เอางี้ร้านอร่อยเนี่ยติดแอร์ก็เต็ม เห็นไหมก็เห็นเยอะแยะไปขยายสาขาขยายสาขา
มีโต๊ะก็เต็ม
ตะกี้ยังพูดอยู่แบบขยายสาขาแล้ว drop ขายไม่ดี
เกี่ยวอะไรกันนะ
ไม่อันนี้เราพูดเรื่องความลำบาก
ร้านพูดร้านอร่อย ติดแอร์
ก็เต็ม
เต็ม
นั่งอย่างนี้ก็
ผมเห็นเต็มเม
เต็มอะไร
ส้วมเต็ม
ไม่เต็ม
ผมเนี่ยกับเพื่อนเคยเปิดร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งคนเต็มแต่พอขยายเก้าอี้เยอะขึ้นรองรับคนมากขึ้น กลายเป็นขายไม่ดีเพราะมันไม่แน่น
เพราะร้านคุณไม่อร่อย
อร่อย
เพราะมันร้านเพื่อนเขาอย่าไปยุ่งสิ
อร่อย
ลิงเคยไปกิน
เพราะว่า
ผมรู้อันนี้คือแฟชั่น ร้านที่คุณเปิดอ่ะ
มันไม่แน่น
ถ้ามันคนเต็มเนี่ยมันจะเต็มแต่ถ้าสักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่า โบเบก็จะเริ่มไม่เข้าอย่างเงี้ยเนี่ยจะมาแย่งกันเห็นไหมจะแย่งแต่กินแล้วอะไรวะไม่แย่งทำไมวะไม่เห็นอร่อยเลย
แปลว่าที่
กูไม่มา
แปลว่าที่นี่อยู่เนี่ยเพราะคนแย่งกันเหรอ
เพราะมันอร่อย
ไปต่อไหมผมยังไม่ยอมแพ้รู้สึกว่าวันนี้เรา
ไม่มีที่นั่ง
โดนผู้ใหญ่ลุมอ่ะ
ยังเหลือๆนะ
เหตุผลมัน
เอาเด็ก
ชัด
เอาเด็กกระลุ่งกระเหล่งอะไรมาไม่รู้ใส่สูทแล้วนึกว่าจะดี
มาเพราะลำบากมาทำไม
เนี่ย
มาเพราะอร่อย
เนี่ยมาเพราะลำบาก
ลำบากไหมเนี่ยลำบากไหมเนี่ย
ลำบาก
เฮ้ยอย่างนี้เรา
เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ
ไปต่อเราต้องหาทางสู้
คุณลุงก็จะได้มีที่นั่งกัน
ทางนี้เขาชนะอ้าว
ผมนึกว่าในคุกมันมีมุ้งที่เขาเรียก
เมื่อก่อนผมเข้าใจอย่างนั้น
โอ้โหอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ไม่นี่ผมรู้มานานแล้วไม่ต้องไปไหว้เลย แม่ถามผมมาก็ได้
เหรอ
สมองคนเราเนี่ยควรจะเอาไว้คิด ไม่ได้เอาไว้จำถ้าเอาพื้นที่ไปจำหมดมันจะไม่เหลือแรมเอาไว้ทำอะไรเพื่อสร้างสรรค์
สุดยอดเหนือกว่าอาจารย์จตุพล
ยัง
อาจารย์ยังไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไรเลย